วันนี้เป็นเช้าที่สดใสมากเลยครับทุกคน วันนี้ผมจะได้ออกไปเที่ยวแล้วครับ
ไหนค่าจ้างที่ตกลงกันไว้เมื่อคืนน่ะเอามา แหม่เนียนนะมึงเนียนนะมึง
เอาไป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 
โอเคครบ เดี๋ยวก่อน ทวนข้อตกลงเราก่อน
อะไรอีกล่ะ
กลับบ้านก่อนกี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมงอะไรสี่โมงกว่าจะออกมาถึงที่นี่อีก
อะไรวะสี่โมงอีกแล้วว่ะโอ้โห
สี่โมงชาร์จแบตเต็มยังโทรศัพท์อะดูสิ
เต็มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
แล้วโทรไปอ่ะไม่เกินกี่วิต้องรับอ่ะ
สามวิ
เออ
ป้าเนี่ยจะรับทันวะสามวิ
ถ่ายรูปส่งมาทุกสิบนาทีต้องอยู่ทุกที่ที่มันมีสัญญาณเข้าใจไหมเป็นอะไรขึ้นมารีบติดต่อได้
แล้วถ้าแถวนั้นมีน้ำอ่ะก็อย่าไปอยู่ใกล้ล่ะตกน้ำขึ้นมาทำยังไงถ้าไปแถวดอยอ่ะถ้ามันสูงอ่ะก็อย่าไปถ้าไปแถวคนเยอะๆอ่ะก็อยู่ห่างคนอื่นเข้าไว้เข้าใจไหม
มึงไปเก็บของเลยไป
ทำไม
ไม่ต้องพูดมากละมึงเอาเงินกลับเอาเงินขึ้นมามาเอามึงเอาเงินกลับขึ้นมา
อะไร
มาไปมึงไปเอากระเป๋ามา แล้วไปกับกูเลยไปไปกูรำคาญละไปไป มึงมากับกูเลยไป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 วันนี้เราจะไป ดอยแถวแม่แตงครับที่เขาล่องแพกันนะครับวันนี้เอาคันเล็กมาด้วยเดี๋ยวเอาคันเล็กไปขี่เล่นคือดอยที่เราจะไปเนี่ยมันคือดอยที่อยู่ในสุดเป็นต้นน้ำของแม่แตงที่เขาล่องแพกันนะครับ
ถ้าเกิดว่ารถกับฉันอะตกน้ำอะจะช่วยใคร
เธอก็ถามอะไรโง่ๆแบบเนี้ยถ้าตกน้ำอ่ะผมก็ต้องช่วยรถสิครับ นี่กิจกรรมก็จะอาจจะมีล่องแพนะครับแคมปิ้งกับพี่ต้นครับสายแคมป์ล่องแพกับทัวร์จิ๊บจิ๊บครับวันนี้นี่เขาอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
หันกับประโคปะเราเนี่ยแล้วอะไรจะถึง ตังดีๆแบบปลากูมาหรอก ปลากูมามกปลามกเขามกมกดอยพวกเนี่ย
ตัวก็จะไปโคตรกา
ออกบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วไปได้พอเลยเที่ยงป่ายอ่ะยังมาถึงเตื้อ
ก็ไอ้อู้ก็จ่ากันก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวก็มันก็ถึงเนาะ
คืนโทรศัพท์กับแบบมีเอี่ยงก็ไม่ได้สักอย่าง
ก็ถือว่ามาพักผ่อนกะ
พักผ่อนนะอย่างกูแบบพักแบบผ่อนละถ้าพักผ่อนไกลขนาดนี้กูเปิดแอร์นอนตากแดดตากแอร์อยู่ในห้องนอนพูดเพราะนะหัวกูประสงประเสงหมดอะ
อยู่ไหนล่นตัวล่นตัวเนี่ยเป็นยังไงหือดูสภาพจะไปใกล้น้ำจะไปใกล้เขาอืมเป็นไง
ก็กูบอกว่ามันจะขนาดนี้มึงเข้าใจกอ
โอ้ยตัวเปิ้นฮ้องว่าจ้างเผือกอยู่ในป่าใหญ่ของงามก็อยู่ในที่ลึกลับนิดหน่อยก็เป็นธรรมดากา
มันลึกเกินไปมันลึกมันลึกเกินไปโอ้ เหี้ยน่ากลัว
นี่นะครับท่านผู้ชมเราอยู่ในระดับความสูงจากน้ำทะเล หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ฟุตนะครับมันเป็นระยะที่สูงและชันมากครับ เสียวครับ
กูว่าทริปนี้มึงจะเอากูมาฆาตกรรมก่อน
มาฆาตกรรมกูก็จะตายของกูอยู่เนี่ยเนี่ยไอ้กันตั้งหน้าครับมันลวงมาครับโดนลวงเขาลวงผมมาครับวันนี้ตอนนี้สามชั่วโมงสิบห้านาทีครับยังไม่ถึงครับ
โดนลวง
ดูครับดูหนทางครับนี่ครับ ถนนดินแดง ดินแดงของแท้ครับแดงแบบแท้ๆเลยครับถ้าเราเปิดกระจกออกไปเราจะกลายเป็นฝรั่งทันทีครับใครที่หัวดำนะแล้วอยากทำไฮไลท์สีผมครับผมแนะนำเลยมาเส้นทางนี้คุณกลายเป็นฝรั่งเลยครับ ทำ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 
ถึงสักที
หมู่บ้านป่าข้าวหลาม
อุ้ยทำไมรถพี่ต้นเปลี่ยนสีอะเธอเมื่อกี้ยังสีดำอยู่เลย เธอดูสิทำไมมันหมุนโคกโลกอย่างนี้ มาดูสิ นี่นะครับคือโฉมหน้าผู้ที่ลวงเรามา
รอซื้อรอซื้อ รอบๆบริเวณนะครับจะมีต้นไผ่เยอะตอนนั้นอ่ะเขาก็เลยไม่รู้จะคิดชื่อหมู่บ้านอะไรอะครับแล้วไม้ไผ่เขาเอาทำเป็นข้าวหลามครับ
อันนี้จริงเหรอ
มั่วเอาครับ
เราต้องลงน้ำกะแล้วรถเราไปได้ไหมมันจะจมไหมไม่
เราต้องไปฝั่งนู้นไม่จมไม่จมไม่จมเธอเชื่อฉันดิเราไปได้ ถึงแม้ว่ารถเราจะไม่โฟร์วิวอ่ะ แต่ถ้าใจเราถึงเราก็ไปถึง ลงก่อนได้เปรียบครับ
ลงก่อนได้เปรียบครับ ได้เปรียบจริงเหรอครับ
เฮ้ย
มึงมึงแน่ใจนะโอ้
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว
คำคำกลัวคำเหรอคำคำก็
มาครับมาครับ
ทำอะไรครับ
รถเป็นฝุ่นครับ
จะเช็ดทำไมครับ
มันเปื้อนครับ
โอ้โห ห่วงรถเดี๋ยวขอถามก่อนมึงจะมาขี่อะไรนี่มึงดูมึงดูโอ้มึงจะขี่ในน้ำเหรอ
เราอยู่กันที่แม่น้ำแม่แตง
เป็นแม่อื่นได้ไหม
ไม่ได้จะเป็นพ่อก็ไม่ได้เขาเรียกแต่แม่อย่าเถียงเขาดิเฮ้ย
ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่เถียงเลย
เออประวัติศาสตร์เขาบอกมาแบบนี้จะไปเปลี่ยนเขาได้ไง
ไม่ใช่ทำไมต้องเป็นแม่น้ำแม่แตงเป็นแม่น้ำแม่ตอยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้เขาเรียกว่าแม่น้ำแม่แตงก็คือแม่แตงกูเรียกตามเขามากูไม่ได้เป็นคนตั้งเอง
ไม่แล้วแม่แตงคือใคร
ไม่รู้
แม่แตงคือใคร
กูไม่รู้กูเรียกตามเขามา
แล้วตอนนี้มึงทำอะไร
กูนั่งรถชิวๆสบายๆ
มึงเดินทางมาไกลเพื่อมานั่งนั่งรถในน้ำ
ใช่ หนีร้อนมาพึ่งเย็นเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่องแพขี่ช้างแล้วก็จับตั๊กแตน
ไม่มีไม่มี
เราจะไปล่องแพ แล้วก็หาปลาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแคมป์กันบนเกาะนี่เกาะสวาทแต่ไม่มีหาดเพราะไม่ใช่ทะเลพามพาม
เล่นเองตกเองยกล้อในน้ำได้ไหม
ได้ดิ
เอาโชว์หน่อย
ไม่รู้เอา
เธอมาดูสิ่งที่น่าอัศจรรย์ของเกาะนี้คือไม่ใช่ไว้จับปลาค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือตัวอะไรคะพี่
จักรจันทร์ครับผม ครับ มันจะออกมาเฉพาะช่วงหน้าร้อนครับพี่ ข้างน้ำอย่างนี้นะครับ
วันนี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากมันเอาจับจักรจันทร์เธอวิธีการจับจักรจันทร์อย่างนี้
ตั้งศอกตั้งศอก
อย่างนี้ฮะอ่า
มึงรู้จักตั้งศอกไหม
อ๋อมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โอเค
โอเคไปเลย
เธอวันนี้ฉันจะหาจักรจันทร์ให้เธอกิน
วันทู
ฉันได้อยู่หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ได้อยู่หนึ่งตัว โอ้ตัวทำอะไรอ่ะ
อืมว่ายน้ำมั้งอืมเนี่ยไม่เห็นเหรอเขาขนของอ่ะ เมาถ่ายอยู่นั่นอ่ะ ไม่รู้จักจะช่วยเขา
เขาเป็นผู้หญิงร่างเล็กบอกบาง
อืมนั่นแหละ
ตัวทำไปเถอะตัวเก่งเรื่องแบบเนี้ยดูสิโอ้ย
เก่งกับ
เก่งมากเลยอ่ะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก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 
ตอนนี้เราก็อยู่ จุดแคมปิ้งของเรานะครับและนี่ก็คือคนที่ล่อลวงเรามานะครับคือพี่ต้นนะครับพี่ต้นเป็นเจ้าของร้านตัดผมเจริญหัวบาร์เบอร์นะครับ
พี่ต้นฝากช่องหน่อยค่ะ
อ๋อตอนนี้ทำช่องทัวร์จิ๊บจิ๊บอยู่ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่างูหลามนะครับ
ป่าข้าวหลาม
เออใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
ใหญ่จริง
นี่อย่างเปิ้ลฮ้องว่าบ้านป่าข้าวหลามครับ
ไม้นั่นนะครับเมื่อก่อน
คือเรื่องเรื่องมันมีไม้นัก
ครับ
ไม้ข้าวหลามไอ้เตอร์เปิ้ลฮ้องไอ้เปิ้ล
ครับไม้ข้าวหลามครับ
ถ้าตังตังนี้เปิ้ลจะบอกฮ้องว่าไม้ไผ่ฮ้องไม้ข้าวหลาม
ครับ
อันนี้คือไผ่ปลูกแล้วไผ่แบบปลูกหัวมีไหน
ให้ปลูกมี
เออ
นี่
ไผ่แบบปลูกนะ
นี่ครับ
อันนี้มันขึ้นไปเรื่อยอันนี้เป็นฮ้องไผ่แบบปลูก
ไม้ซางอันนี้ไม้ซาง เพราะไม้ซาง
แต่คนเมืองเขาเรียกว่าต้นหลามเหรอ
แต่ ต้นเมืองไม่ใช่ต้นหลามกะเปิ้ลเอาไว้เป็นไม้ข้าวหลามเปิ้ลเลยฮ้องว่า เฮ้ย พอ พอเจ็บหัวกูกับมึงอ่ะบาย
อย่าทำฉัน
เงียบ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 เปิ้ลเปิ้ลหันไก่แบบมีสมาธิอยู่
อย่าทำ
เออ เงียบเงียบขอร้องเลย ยั้งพ่อง อู้อยู่หั่นน่ะปอแบบยั้งอ่ะ
น้องพวกพี่ถามว่าน้องพกอะไรอย่างมาพ่องไม่ได้พกอย่าง
เธอนี่นะอย่ายุดอู้ได้นะก็ย้อนกับกินนั่นน่ะ
คุ้ม อ่ะ
ถ้ากินเมื่อใดก็ยุดอู้มาน่ะ
ใช่ ใช่เธอต้องเธอต้องให้ฉันกิน
นี่เราอยู่กับเชฟต้นนะครับ ทัวร์จิบจิบ ทางมาก็ไม่จิบเลยครับ
โดนหลอกมาหลอกมา
โดนโดนล่อมา
เขา เขาโกหกเราว่าทางดีมีเซเว่นทางสบายน้องขับรถสองชั่วโมงถึงนี่สามชั่วโมงครึ่งนะใช่ไหม
ตีเถอะ
ตีเนาะแต่ถ้ามาถึงก็คุ้มนะกับบรรยากาศแบบนี้เลยอันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่บางงาม อืม บรรยากาศมันดีมากเลยนะ นี่มาล่องแพอ่ะ เย็นสบาย น้องพายดีๆหน่อย จะชนแล้วจะชนแล้วดันหางดันหาง ชนชนชน ชนชนชนไปทางหน้าไปทางหน้าไปทางหน้าไปเต็กพุ่นไปเต็กพุ่นไปทาง ไปทาง ดัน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 จะชนแล้วจะชนแล้ว ดันดันดัน
สรุปว่ามึงพารถมึงมาเที่ยวหรือพากูมาเที่ยว ไอ้ควาย
มึงกับควายอ่ะ
มึงอะควาย
เออ
เออ
มึงก็ควายกูก็ควายควายกันทั้งคู่นะ
แล้วแล้วคือกูตกน้ำแต่ตอยดูดิน่ะ
เออก็ตกแต่นะกะใครมาตกเล่นล่ะ
กูไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนไง
เอาโจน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 
เอาเอาเอา
ดึงดึงดึง
เดี๋ยว มึงอะ
ดึงดึง
มึงมึงคนลง
ไม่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 อย่าอย่าอย่ายุ่งกับรถไป ดัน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 ไปอีกฝั่งไปอีกฝั่ง
ไม่มึงพี่ช่วยหนูด้วย
ดันดัน
โอ้ไม่เอาแล้วมันลึกหรือเปล่า
อืมลึกกะ
อ๋อไม่ลึก อ๋อมันไม่ลึก
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ฮะ
เหนื่อย
ใครเหนื่อย
กูเหนื่อย
กูอะเหนื่อย กู มึงดูสภาพกู
ไปละถึงฝั่งแล้วตัวใครตัวมันนะ
<laughs> ลำบากเนาะลูกรักมึงเนี่ย ดูสิ วิวโคตรสวยเลยถึงแม้ว่าทริปนี้ไส้ฉันจะคอนแต่ฉันก็คุ้ม
นี่คือจุดล่องแพของเราครับ ลงมาล่องแพ แพเราเป็นแพแก้วนะครับ มองด้วยสายตาจะไม่เห็นเลยครับ โอ้ยแพเรามาแล้ว เล่นไงแพของเรา
มึงทำอะไรโอ มึงเป็นเงาพี่เขาเหรอ นี่คือแพที่จะมารับเราใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแต่เขาไม่จอดค่ะ
ดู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 ที่
จอดไม่ได้ นึกว่าป้ายรถเมล์มาจอดรอแพ
แล้ว
เออน่าจะโบกอ่ะ
เดี๋ยวไว้
แล้วคือแพไปนู่นแล้วอ่ะ
บอกแพรย้อนกลับมา
<laughs> นี่
แบตพี่หมดว่ะ
ทัวร์จิ๊บจิ๊บแบตหมด
ขอยืมหน่อย
เดี๋ยวโอวาป้าให้ยืมนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ยิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมได้ยินได้ยังครับตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับไม่ใช่แยงซีเกียงครับแม่น้ำแม่แตงครับเราล่องแพมาอยู่สองชั่วโมงครึ่งกว่าๆได้แล้วครับตอนนี้นะครับเราหาปลาได้หนึ่งตัวนะครับจากคุณลุงข้างหน้าครับคุณลุงข้างหน้าเขาทอดแหให้เราเมื่อกี้นะครับ โอ้โหนี่คือการล่องแพเราจะมาเริ่มล่องแพ ที่จุด ต้นกำเนิดของน้ำมาเลยครับต้นสูงสุดเลยครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมต้องหลบแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย อ๋อละละละ อุ้ยลูกลูกวัวลูกลูกควายเธอลูกควาย
ลูกควายก็มี
มันโตยกันไปแล้วเธอโตยกันเธอ
ใช่ ควายเผือกด้วย แล้วตัวนี้ทำไมไม่ลงอ่ะ
กูเป็นคน
อ๋อ ควายเผือก
เธอ ควายเผือกเธอ
ควาย
ควายเผือก
ควายนี่
ควายเผือกเธอ
เออ ควาย
โอ้ย
ไว้เจอกันเพื่อน
นี่คือผลงานของลุงนะคะ ตัวใหญ่มาก โอ้ my god ตัวใหญ่มากวันนี้เราต้องอิ่มแน่ๆเลย
แล้ว
จริงเลือกไม่ถูกเลย
นี่ของโอ นี่ของน้องแจง
<laughs> แบ่งกัน
นี่ของน้องแปง นี่
เมนูละตัว
แกงส้มแปะซะ ต้มยำ
ปลาทู
ปลาทู มีสองตัวนะ
กินอะไร ตัวใหญ่มากเลย
ก็กิจกรรมวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ สนุกมากครับ ก็บรรยากาศเป็นส่วนตัวหลายๆกิจกรรมที่มีความเป็นธรรมชาติครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะมาพักแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ข้างล่างลิงก์นี้เลยได้เลยนะครับ แต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับ
ดูน้ำ